ตบมือตบมือตบมือช่วงเวลาตบมือเข้าจังหวะครับ
โปเตโต้คอนเนอร์มาแล้ว
ยัง
ตอนนั้นน่ะ
โอ้ จุดพลุแล้ว โอ้ มีพลุด้วย
แม่เห็นแล้วเหมือนเป็นดอกไม้ไฟเลยอ่ะ
สวยเลย
บุญบั้งไฟ
โอ้ สุดยอดเลย โอ้ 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 ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย สุดยอดสุดยอด โอ้ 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 รัวรัวรัว สนั่นครับสนั่น โอ้ มายังมายัง เอ้ยสุดยอดเลย โอ้ตอนนี้หิมะหิมะพายุหิมะมาแล้วครับโอ้ พายุหิมะ อ๋อ อ๋อตอนนี้กวางเรนเดียร์อยากจะเต้นครับขอเต้นก่อนเพลงเพลงประจำตัวมาแล้วเออ ไม่เหมือนเหมือนเหมือน เออ คนมาเล่นหิมะเต็มเลยตอนนี้ นี่ด้านหลังอ่ะดูสิ โอ้ไฟสวยมากเลยอ่ะ ไฟใส่ลุงครับทุกคน
ว้าว Amazing Thailand
สุดยอด โอ้ตรงนี้สวยเลย โหไฟเขาอลังการมากอะ โอ้ยหิมะครับทุกคนหิมะหนามากตรงนี้ ว้าว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคาเฟ่ธีมคริสต์มาสเป็นยังไงนะ
เข้าไปครับ
โอ้นี่เขาตกแต่งไหมครับตรงนี้เป็น อะไรอะคนแคะเหรอ
เหมือนซันตาคลอสเลยมีหนวดด้วย
เหรอ กวางเรนเดียร์ครับ
แล้วก็ขนมก็จะก็จะแต่งเป็นแบบ
อ๋อใช่ขนมก็เปลี่ยนทีมเป็นทีมคริสต์มาสแล้ว
ธีมคริสต์มาส
ว้าวสวยงามเลยครับทุกคน <laughs> คุณฟิตอะไรของคุณ
จะเป็นกวางไงเขาทำเป็น
<laughs> ไอติมคริสต์มาสไอติมสวยมากเลยครับ นี่พี่เขากำลังตกแต่งอยู่ทีมคริสต์มาส ผมไม่กล้ากินเลยสวยเกิน
นี่ครับ
โอ้เข้าเลยเข้ากันที่คัดผมบีเลยเอออย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินยังยังกินไม่ได้ห้ามกิน
ว้าว บีม อ่ะมีไหมขอกินก่อนนะ อืม
อร่อยไหมครับ
บีมบีบช้อนเราจะเปิดโดมของเราแล้วนะครับตอนนี้ ออกมาแล้วครับ
ว้าวสวยอะ
เอ้ยอันนี้ตุ๊กตา
ลองดูดิ
นี่ของเล่น
ลองกัดดิ
เนี่ย
ของเล่น
ใช้เปล่าใช้เปล่า
ใช่
อ๋อมีล้อใช่ป่ะ
ใช่เหมือนตอนนั้นที่เราได้ลูกแมงมุม
อืมนี่เป็นของเล่นครับ ไหนลองตักหิมะกินรสชาติเป็นไงครับ หวานหวานป่ะ
จุดจุด
จืดๆเหรอ
จะแบบหวานหวาน
ขุดดินก่อนขุดดิน
อ่ะคุณดินคุณดินไม่ครับไม่ครับ วิเจออะไรครับ
อุ้ยช็อกโกแลตโอ๊ะ ขุดดินขุดดิน
มุกเต็ม
ว้าว อร่อยไหมครับ รสซันตาคลอส
เราดันถอยหลังไปครับ โอ้โหเราจับนะ
อุ้ยอุ้ย
โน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 
แมวรถแรงด้วย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง
อย่าอย่าดันให้ดันพูดมีนะอะไรกัน
โอ้ย โอ้อุโมงค์ไฟตรงนี้สวยมากเลยอะเหมือนไฟเขาเปลี่ยนสีด้วยนะ
ใช่เปลี่ยนสี
โอ้สวยเลย
แล้วเขาแบบ เขา
อย่าจับนะเดี๋ยวไฟช็อต
มีกระแสไฟฟ้า
โอ้เปลี่ยนสีแล้วไฟเปลี่ยนสีแล้ว โอ้แจ๋วเลยอะ สวยสวยสวยครับอุโมงค์ไฟ
ป๊า เล่นตึกประลองความเร็วไหม
อะไรอะยังไง
วิ่งแข่ง
อ่าวิ่งแข่งวิ่งแข่งเอาดิ ยาฮูแม่แม่ไม่วิ่งเลยอะ บีมชนะ
ไปตรง
แม่ไม่วิ่งเลย
สนามหญ้าดีกว่า
หิมะตกหิมะ หิมะ
ขอดูหน้ากากหน่อย
บีมดูชุดซามูไรดิ โอ้
ของจริงไหมอะ
โอ้อย่าจับนะอย่าจับนะห้ามจับ หน้ากากอ่ะ อยากได้ป่ะหน้ากากให้เลือกอันหนึ่ง
ไม่แค่ดูเฉยๆ
หาดูเฉยๆ
อันไหนถูก
นี่ไงดูข้างบนเนี่ย บีม หน้ากากหมูอ่ะ
รู้จักนาจาไหม
นาจาเหรอนี่ไง
ใช่นาจา
อ่ามีหน้ากากขายด้วยครับ บีมดูหิมะตรงนี้ดิ โอ้โห เพียบเลย หิมะเพียบเลย โอ้โหเด็กวิ่งมาแล้ว โอ้ตรงนี้ไฟสวยมากเลยครับตอนกลางคืน บีมมีบ่อน้ำด้วยตรงเนี้ย วิ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับทุกคน
ตักน้ำแล้ว
โอ้ บีมเขาจะไปดูว่าตรงนี้มีอะไรขาย อันนี้เป็นของที่ระทึก
ของที่ระลึก
อ๋อระลึกฮะ ไปครับเดี๋ยวเรา ขึ้นไปตรงสะพานกระจกกัน ขึ้นรถเร็วขึ้นรถขึ้นรถรถวางแล้วรถวางแล้วขึ้นรถเร็ว โอ้โหไดไอไดไอ โอ้เตรียมตัวเตรียมตัวรถจอกแล้วเตรียมตัว เป่าเป่าปัดควันให้บีมหน่อย
Oh no!
อ่า รีบรีบออกมารีบออกมา โอ้โห หิมะปกคลุม หิมะตกแรงครับตอนนี้ บีม ตอนนี้พายุหิมะถล่ม ดูดิ โอ้ เกิดอะไรขึ้นครับ โอ้ นี่ตรงนี้ก็เป็นจุดบริเวณสะพานกระจกนะครับวิวมุมสูงโอ้สวยงามมากๆทุกคน วู้ นี่ชิงช้าที่บีมนั่ง ตรงนี้ก็เป็นตุ๊กตาสามตัวโคมไฟ ว้าว สวยงามมากเลยครับวิวมุมบน วู้ โอ้นี่ กังหันไปครับ โอ้โห อารมณ์ดีครับ สนุกสนานมากมายเลยวันนี้ ล่องลอยหิมะ <laughs> โอ้โห
เปียกไปอะเปียกอะ
ใช่ เขาไปอยู่ทำอะไรกันครับในตู้โทรศัพท์ <laughs> นี่นะครับด้านหลังนี้จะเป็น ทางไปที่จอดรถโซนสองนะรถเราจอดอยู่โซนสองโอ้กวางเรนเดียร์เล่นควันครับเขาเจอควันเขาชอบเขามีความสุข โอ้โหโอ้โห โอ้โห อังอังควันออกเต็มเลย งานเขาจะมีถึงวันที่สองมกราคมสองห้าหกเจ็ดนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
โอ้ควันมาแล้วควันมาแล้ววางเร็ว
ทำอะไรกันครับ
จะเดินผ่านป่ากระบองเพชรทะเลทราย
เราอยู่ทะเลทรายเหรอ
ใช่ก็เนี่ยต้นกระบองเพชรขึ้นเยอะแยะเลย
หุยไม่น่าเชื่อเลยทุกคน
อุ้ยหิหิมะเกาะเกาะ
ไหน
เกาะต้นไม้นี่ไงขาวๆเลียหน่อย
ต้นกระบองเพชรอะไร นี่ต้นคริสต์มาสนี่ <laughs> ลีเดอร์คุณทำอะไร
เลียเลียหิมะขาวๆเนี่ย
มันจะอันตรายปะเนี่ย
อืมไม่น่าจะอันตรายนะลองเข้าไปดู
หุยทะเลทรายมีแต่ต้นกระบองเพชร อะไรอะไร
ระวังนะครับ
อะไรหางคุณเป็นอะไร
หางสั้นหางสั้นเขากลัวเขากลัว
หางสั้นเนาะ อ๋อรู้แล้วถ้าเกิดอันตรายเนี่ยหางกวางเรนเดียร์จะกระตุก ต้องให้กวางเรนเดียร์นำไปก่อน
ไปเร็ว ห้ามจับต้นกระบองเพชรนะเพราะว่ามันอันตราย
ใช่ แล้วหนามมันก็แหลมมันจะทิ่มด้วยอะไรหูหูคุณไปเลย
บีมหาย
อ้าววีหมายไปไหนย่า ระวังอันตรายด้วยนะ
อุ้ยเจอกวาง
กวางอะไรครับ
เนี่ยกวางเรนเดียร์
วิกวางเรนเดียร์
กวางเหมือนหลงทางกับแม่หรือเปล่า
วิน่าสงสาร
นั่งหลับแล้ว
กวางน่าสงสารทำไมเขาไม่กระดุกกระดิกตัวเลยครับ
เต้เด้
ค่อยๆเดินนะ มันอันตรายนะทะเลทรายแห่งนี้มันเต็มไปด้วยเสือโคร่งและช้างและยีราฟ และเม่น
พูดมานี่ยังไม่เจอสักตัว
พูดมาเนี่ยไม่มี
อันนี้ต้นถัง
เสียงอะไรเสียงอะไร
เสือ
นี่ถังเงิน
นี่ใครล้มทับไปนี่บันเทิง
แหลมนะน่ะ
ใช่
ถังเงิน
เสียงเสือที่ไหน
เดี๋ยวคุณก็คอแห้งครับ
อันนี้ถังทอง
เราต้องเดินไปอีกนานไหมกว่าเราจะเจอทางออก
ไม่รู้เหมือนกัน